สวัสดีครับผม วันนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนมาดูไอ้นี่นะ ขับขับรถนี่ต้องต้องดูต้องขาดไม่ได้เลยนะ ต้อง อย่างน้อยๆก็ต้องยกหัวดูบ้างนะ แต่คือของผมนี่ไม่เคยยกหัวดูเลย จะยกทีนึงก็คือถ่ายน้ำมันเครื่องอย่างเดียวเลยนะครับ อันนี้พอดีผมไป เออไปบางปะอินมาเนาะไปเอา ไปขนไม้มา ไปขนไม้มาแล้วทีนี้ก็ ขับมาจะถึงบ้านแล้ว ความร้อนมันขึ้นนะ แล้วก็ได้กลิ่นเหมือน กลิ่นเหมือนหม้อน้ำอ่ะ เหมือน เข้ารถอ่ะ ที่แรกผมคิดว่าแอร์รั่ว แอร์รั่วน้ำยามันจะรั่วหรือเปล่า นี่พาไปดู ต้อง อย่างน้อยๆสักอาทิตย์ละครั้งนะ ยกหัวดูสักอาทิตย์ละครั้ง ของผมนี่ไม่เคยยกเลย นี่เลย ยกมาอีกทีนี่ ยังไงล่ะ น้ำนี่ โอ้โห ท่อหม้อน้ำแตก พาไปดู นี่ นู่นเลย น่าจะออกอาการมานานแล้วแหละไอเราก็ไม่เคยยกดูเนาะ นี่ เห็นรูไหม นี่แหละ โอ้นี่ถ้าลากลูกไปโคราชนี่อันตรายมากเลยเนี่ย น้ำขาดนี่ดันเลยเนี่ย โอ้โห ดีนะวิ่งใกล้ๆแค่นี้เอง ก็ไม่มีปัญหาอะไรหรอก จะให้ทุกคนดูนะ ให้มันตรวจเช็ค ยกหัวดูสักอาทิตย์ละครั้งหนึ่งนะ ประมาณนี้ ของผมนี่คือรถมันไม่มีความไม่ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับพวกความร้อนพวกอะไรพวกนี้นะ น้ำมันเครื่องก็ไม่เคยกินไง เราก็เลย ไม่เคยยกดูว่างั้นนะ สงสัยในถังนี่น่าจะหมดแล้วเนี่ยเนี่ย ถึงว่าทำไมความร้อนมันขึ้น ปกติมันจะตั้งตรงนี้ใช่ไหม ตอนนี้มันมันเอ็นมาทางนี้หน่อยหนึ่ง นี่ถ้าวิ่งไกลๆนี่ ดูอีกทีหนึ่งถึงขีดแดงแล้วร้อนแล้ว นี่น้ำเนี่ย ดูดิ ดูรอยเป็นคราบเลย นี่ คราบด้านบนนู่นเห็นไหม น่าจะมาสัก สองสามวันแล้วมั้งเนี่ยผมว่าเนี่ยน้ำหยดติ๊ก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 เลย เห็นว่ารถไม่เคยมีปัญหาน้ำมันเครื่องไม่เคยกิน เครื่องไม่กินนะ ถ่ายก็คือถ่ายน้ำมันเครื่องสองหมื่นโลนี่ ถ่ายออกมานี่อยู่เท่าเก่าเลยนะ น้ำก็ไม่เคยดูเลย ปีหนึ่งจะถ่ายน้ำทิ้งทีเดียวรถผม ดีนะวิ่งงานใกล้ๆ ถ้าวิ่งงานไกลๆนี่ งานเข้า บอกเลยงานเข้าแบบเนี้ย น่าจะหลายวันแล้วมั้งเนี่ยรอยคราบไหลลงมาเห็นนะ น่าจะหลายวันแล้วแหละ โอ้โหโชคดีมากๆเลย เครื่องนี้แห้งกิ๊บ ไม่กินน้ำมันเครื่องไม่ น้ำความร้อนไม่มีปัญหา ลากลูกลากอะไรได้ปกติ คันนี้ แรงดี ก็น่าจะเป็นสนิมแหละ อันนี้ปกติทั่วไปไม่น่ามีปัญหาอะไร เดี๋ยวดูแลตรวจเช็ค โอเค ถือว่าเราโชคดีมาก ที่ เราวิ่งงานใกล้แล้วมันเจอแบบนี้เนาะ ถ้าเราไปถ้าไปโคราชนี่ ยากเลยนะเนี่ยลำบากเลย ต่อไปนี่อาทิตย์หนึ่งต้องดูยกดูสักครั้งหนึ่งแล้ว ไม่ได้แล้วไง อ่ะสวัสดีครับผม นี่ก็ เอามาบอกทุกคนเนาะ แต่ทุกคนคงทำอยู่แล้วแหละ มีแต่ผมเนี่ยไม่ได้ทำ สวัสดีครับผม